พูดจาภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายหนูจะส่งเอกสารกำหนดการของงานไปให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องขวัญจ้าเดี๋ยวพี่ขอเอกสารกำหนดการของงานสัปดาห์หน้าหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ เอ๊ะ พี่หนูคะ แล้วของที่ระลึกที่จะเตรียมมอบให้กับผู้ร่วมงานเนี่ย พี่หนูเลือกหรือยังคะว่าจะเป็นอะไรดี
พี่ให้พี่ทินช่วยเลือกแล้วจ้ะ เห็นว่าช่วงบ่ายๆจะเข้ามาคุยรายละเอียดด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วภาพยนตร์โฆษณาสั้นหนึ่งนาทีของบริษัทอ้อยและน้ำตาลทรายคืบหน้าไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
ตอนนี้กำลังเร่งมืออยู่พอดีเลยค่ะ กะว่าจะรีบทำให้เสร็จโดยเร็วที่สุดเลย
จวนจะถึง deadline แล้วนะ เหลืออีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง
เอ๊ะคำว่า deadline ที่พี่หนูพูดเนี่ย หมายถึงวันกำหนดส่งงานใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ ภาษาอังกฤษใช้ว่า deadline ภาษาไทยจะแปลว่าเส้นตายหรือว่าขีดเส้นตายก็ได้จ้ะ เส้นตายหมายความว่าวันหรือเวลาที่กำหนดไว้เป็นเด็ดขาดว่าต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เสร็จ เป็นกำหนดเวลาสุดท้าย ซึ่งถ้าล่วงเลยเวลานั้นไปก็จะเกิดผลเสียจ้ะ อย่างเช่น ถูกลงโทษ ถูกปรับ ถูกดำเนินคดี ถูกตัดสิทธิ์ หรือถูกดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่กรณีอย่างเช่น รัฐบาลกำหนดเส้นตายให้ผู้ที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายออกไปภายใน เจ็ด วัน เมื่อครบ เจ็ด วันแล้วผู้ที่ไม่ออกไปก็จะถูกดำเนินคดี หรือในการทำงานอาจกำหนดเส้นตายเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานเร่งรัดงานให้เสร็จ เช่น ในวันศุกร์ของสิ้นเดือนนี้เป็นเส้นตายที่จะต้องส่งภาพยนตร์โฆษณา หนึ่ง นาทีให้กับลูกค้า ถ้าส่งไม่ทันจะถูกปรับเป็นเงิน
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าภายในสิ้นเดือนนี้งานไม่เสร็จส่งไม่ทันต้องถูกปรับใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ นี่ถ้าหากว่างานไม่เสร็จส่งไม่ทันพี่ไม่รู้ด้วยนะ และถ้าหากว่าบริษัทถูกปรับ น้องขวัญก็อาจจะต้องถูกตัดเงินเดือนไปด้วย
อุ๊ย ถ้าอย่างนั้นขวัญต้องรีบแล้วล่ะค่ะ ไปแล้วดีกว่า
พูดจาภาษาไทย